การที่ พวกเรานั้น กำหนดจิต แผ่เมตตา ว่าสัพเพสัตตา สัตว์โลกทั้งหลาย ที่เกิดเป็นเพื่อนทุกข์ มีเกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าเราเห็น ด้วยปัญญาของเรา เราจะมองเห็นว่า สรรพสิ่งในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่ เป็นอนิจจัง คือไม่มี อะไรเที่ยงสักอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นเขา หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ต้องพบ กับความเกิด แก่เจ็บตาย สิ่งเหล่านี้ เราไม่สามารถ ที่จะหนีพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรากัน ออกมาจากจิตจากใจของเราจริงๆ ให้เห็นว่า สรรพสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์อย่างพวกเรา หรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ล้วนแล้วต้องตาย เมื่อเราพิจารณา ด้วยปัญญา เห็นตามความเป็นจริง ในสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้ว เราก็จะกำหนดจิตของเรานั้น ด้วยความรัก ความสงสาร ความเอื้อเฟื้อ ความเผื่อแผ่ ไม่มีความโกรธเกลียดชังใคร เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิด อุบัติขึ้นมา ในโลกนี้ เกิดมาเพื่อพบ แล้วก็ต้องจากกันไป ถ้าเราตั้งจิตของเรานั้น ให้อุดมอยู่ในพรหมวิหารสี่ คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อย่าไปเกลียด ไปโกรธ ไปอิจฉาริษยาใคร ขอให้เรานั้น จงพยายามคิดอยู่เสมอว่า ใครก็แล้วแต่ในโลกนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนเราทั้งหมดทั้งสิ้น คำที่ว่าเป็นเพื่อนเรา ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ก็คือเพื่อนแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย เราจะไปอิจฉาริษยา กันเพื่ออะไร เพราะการอิจฉาริษยาใครนั้น ไม่ได้มีประโยชน์ต่อตัวเราเองเลย เราเห็นเขาได้ดี เราไปอิจฉาริษยาเขา ตัวเราเองนี่แหละ เป็นตัวทำให้ตัวเองเป็นผู้ทุกข์ เพราะเห็นว่า คนอื่นนั้น จะได้ดีกว่าเราเป็นไปไม่ได้ จะอิจฉาริษยาเขา ถามว่าคนที่เราไปอิจฉาริษยาเขานั้น บางทีเขาไม่รู้เลยว่า เราอิจฉาริษยาเขา เขานอนหลับกินอิ่ม หรือว่าเขาไม่มีความทุกข์อะไรเลย แต่เรานี่แหละ ผู้ที่ เป็นจงเกลียดจงชังเขา อิจฉาริษยาเขา ตัวเราเองนี่แหละ จะเป็นผู้มีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงใคร่ครวญพิจารณา ให้เกิดเมตตาขึ้นมาในใจให้ได้ เพราะว่าสรรพสัตว์ในโลกนี้คือเพื่อนของเรา